เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วกันใช่ไหม
ครับ
นะฮะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศในโครงการอะไร
ในโครงการ เอ เอฟ เอส ครับ
ย่อมาจากอะไรฮะ
American Field Service
นี่เดี๋ยววิธีการออกเสียงให้ถูกต้องออกเสียงอย่างนี้
อ่าอ่าอ่าครับผม
อเมริกัน
ยังไงนะ
เขินมากเลย
ลองออกเสียงสิ
American Field Service
American First Service.
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมเอาขออีกทีขออีกทีขออีกเอาแบบจริงจังเอาแบบถูกต้องอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ครับ American Field Service ของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอ เอฟ เอส มันเป็น Yes โปรแกรม
มันคืออะไร
ที่มันอยู่ใต้ เอ เอฟ เอส ทีหนึ่ง เอ เอฟ เอส เนี่ยเขา
เป็นเป็นเป็นโครงการใหญ่โครงการใหญ่แล้วฮะ
เป็นโครงการใหญ่ที่เอาที่ให้นักเรียนทั่วมุมโลกเลยนะ
ครับ
แล้วก็ให้มาแลกเปลี่ยนที่อเมริกา
อืม
เพื่อซึมซับวัฒนธรรมแล้วก็กลับไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้กับเขา
ครับ อืม อ
อ่า
ื
แต่ว่าของผมเนี่ยเป็น
ม
Yes ซึ่งเป็นโครงการเล็กๆใต้ เอ เอฟ เอส อีกทีหนึ่ง
วาย อี เอส
วาย อี เอส
แต่อันนึงที่น่าสนใจคือประเทศไทยไม่ใช่เมืองมุสลิม
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม ทำไมถึงเป็นแคนดิเดตในการในการที่จะส่งคนไทยที่เป็นมุสลิมเข้าไป
อ่าเขาเลือกประเทศไทยเพราะว่าเอาง่ายๆเลยมันมีมันมีปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้ที่มีเรื่องศาสนามาเกี่ยวข้องด้วย
นะฮะ ครับ อืมรีวิวหน่อยสมัครยากไหมทำไปยังไงบ้าง
สมัครยากไหมมันก็จะมีขั้นตอนอ่าบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่เสียอะไรเลย
ไม่เสียอะไรเลย
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางไม่เสีย
ที่พัก
ไม่เสีย
อ่าค่าเทอม
ค่าเทอมไม่เสีย
อาหาร
อาหารแล้วแต่ว่าครอบครัวอุปถัมภ์เราจัดให้หรือเปล่า
อ่าฮะ
แต่ส่วนมากก็คือเขาจัดให้อยู่แล้วเพราะเขารับอืมใช่แล้วฮะก็คือไม่เสีย
อ๋อ เขาทำให้เราอยู่แล้วอ่าฮะ โอ้โหฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งปีนี่คือบอกมะกะยอได้เลยนะไม่ต้องส่งอะไรมาให้ทั้งสิ้น
อ่าฮะ
ฟรีหมดโอ้โหแสนจะดี
อ่าฮะ <laughs> มักยอสบายเลยปีหนึ่งใช่แล้ว
สบายเลยปีหนึ่งมาบอกลืมไปเลยลูกอยู่ไหนไม่รู้
Allah, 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 I love you are my life.
Set Sail Talk คุยออกทะเล
You are my light.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Set Sail Talk คุยออกทะเลรายการที่จะคุยทุกเรื่องราวประสบการณ์แรงบันดาลใจแบบไม่ออกทะเลนะครับวันนี้อยู่กับผมวัดเสมาชัยเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของผมนะครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนที่ฝั่งยุโรปนะเดี๋ยวดูเอาว่าจะเป็นประเทศอะไรนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาได้ไปเจอมามีอะไรบ้างแล้วก็จะมารีวิวสำหรับน้องๆที่อยู่ระดับม.ปลายนะครับมีโอกาสอยากจะไปแลกเปลี่ยนหนึ่งปีสองปีนะครับผมวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันครับวันนี้ Set Sail Talk ขอต้อนรับสวัสดีเจริญช่างครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สวัสดีเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เดินทางไป ศึกษาต่อนะเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วกันใช่ไหม
ครับ
นะฮะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศในโครงการอะไร
ในโครงการ เอ เอฟ เอส ครับ
ย่อมาจากอะไรฮะ
American Field Service
นี่เดี๋ยววิธีการออกเสียงให้ถูกต้องออกเสียงอย่างนี้
อ่าอ่าอ่าครับผม
อเมริกัน
ยังไงนะ
เขินมากเลย
ลองออกเสียงสิ
American Field Service
American First Service.
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมเอาขออีกทีขออีกทีขออีกเอาแบบจริงจังเอาแบบถูกต้องอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ American Field Service ครับ
อ่ามันคือมันคือโครงการอะไรยังไงฮะ
มันคือโครงการเอ่อที่ตั้งต้นมาจากสหรัฐอเมริกานี่แหละ
อืม
อ่าแล้วเขาของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอ เอฟ เอส มันเป็น Yes โปรแกรม
มันคืออะไร
ที่มันอยู่ใต้ เอ เอฟ เอส อีกทีหนึ่ง เอ เอฟ เอส เนี่ยเขา
อืม เป็นเป็นเป็นโครงการใหญ่โครงการใหญ่แล้วฮะ
เป็นโครงการใหญ่ที่เอาที่ให้นักเรียนทั่วมุมโลกเลยนะ
ครับ
แล้วก็ให้มาแลกเปลี่ยนที่อเมริกา
อืม
เพื่อซึมซับวัฒนธรรมแล้วก็กลับไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้กับเขา
ครับ อืม อืมอืม
อ่า แต่ว่าของผมเนี่ยเป็น Yes ซึ่งเป็นโครงการเล็กๆใต้ เอ เอฟ เอส อีกทีหนึ่ง
Y E S
วาย อี เอสใช่
ย่อมาจาก
Youth Exchange and Study
อ๋อคือให้เราใช้แล้วก็อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเงินไปเรียนอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> exchange
อ่าไม่ใช่ exchange นะงาน
<laughs> คืออะไรคืออะไร
มันก็คือให้นักเรียนเนี่ยแหละครับไปแลกเปลี่ยนแต่ว่ามีความแตกต่างอยู่ที่ว่าเอาเขารับเฉพาะเด็กนักเรียนที่เป็นมุสลิม
เออ อ่าฮะไปเรียนอ่าฮะ เอาเหรอมุสลิม only เลย
ใช่ใช่แล้วโครงการนี้เล่านิดนึงครับว่ามันมาจากไอ้โครงเอ่อจากเหตุการณ์นายวันวัน
อืม ครับ
ถ้าจำกันได้ที่เป็นตึกโบเทถล่มนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มันมีความขัดแย้งกันระหว่างโลกตะวันตกกับมุสลิมเนี่ยมีความไม่เข้าใจกัน
อืม ครับ
เขาก็เลยสร้างอันเนี้ยเพื่อจะให้เด็กมุสลิมเนี่ยไปเข้าใจของเขานะและคนของเขาเองก็เข้าใจความเป็นมุสลิมมากขึ้น
อืม อืม อ๋อฮะแสดงว่าโครงการนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมุสลิมโดยเฉพาะเลย
ใช่ เพื่อมุสลิมโดยเฉพาะ
ทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะไปในโครงการนี้ได้
อ่าเฉพาะบางประเทศที่เขาเลือกมาแล้ว
อ๋อบางประเทศซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้น
แต่ ซึ่งประเทศไทยเป็นเป็นหนึ่งในนั้น
เอออ่าฮะ
เอ่อผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ว่ามีความอ่อนไหวเรื่องความเข้าใจทางทางศาสนาด้วยในประเทศ
อืม อ
ประเทศไทยก็เลยืเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ม แต่อันหนึงที่น่าสนใจคือประเทศไทยไม่ใช่เมืองมุสลิม
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม ทำไมถึงเป็นแคนดิเดตในการในการที่จะส่งคนไทยที่เป็นมุสลิมเข้าไป
อ่าเขาเลือกประเทศไทยเพราะว่าเอาง่ายๆเลยมันมีมันมีความปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้ที่มีเรื่องศาสนามาเกี่ยวข้องด้วย
นะฮะ ครับ อืมอืมอืม
เขาก็คิดว่าถ้ามีโปรแกรมนี้เข้าไปด้วยเนี่ยประเทศไทยก็ได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหม
ครับครับ
อ่าครับผม
อ่าฮะ
เรื่องความเข้าใจทางศาสนา
อืมก็คือโครงการที่ที่ที่สวัสดีเข้าไปแล้วใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ก็มีมีหลายคนที่เป็นมุสลิมมีโอกาสได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนในโครงการของ เอ เอฟ เอส ด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว
รู้จักโครงการนี้ผ่านอะไร
ก็อืมมีรุ่นพี่เอาเอาจริงๆก็มีรุ่นพี่ที่เป็น เอ เอฟ เอส ปกติเนี่ยในโรงเรียนนะครับ
อืมอืมอืม
เขาก็ไปมาแล้วเขาก็เล่ามาว่าโอ้ดีมากเลย
เป็นยังไงมั่งอ่าอ่าฮะ
เป็นยังไงผมก็เลยเริ่มศึกษาแล้วพบว่ามันมีโครงการ
ครับ
วาย อี เอส เนี่ย
อ๋ออ่าฮะก็คือหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาเจอตรงนี้แหละ
อ่าแล้วก็ ใช่ แล้วก็มาเจอตรงนี้
ก็คือใช้ช่องทางนี้ในการสมัครเข้าไป
ใช่แล้วฮะ
อือฮึรีวิวหน่อยสมัครยากไหมทำมายังไงบ้าง
สมัครยากไหมมันก็จะมีขั้นตอนอ่าบอกกันว่าอันนี้มันเป็นฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่เสียอะไรเลย
ไม่เสียอะไรเลย
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางไม่เสีย
ที่พัก
ไม่เสีย
อ่าค่าเทอม
ค่าเทอมไม่เสีย
อาหาร
อาหารแล้วแต่ว่าครอบครัวอุปถัมภ์เราจัดให้หรือเปล่าแต่ส่วนมากก็คือเขาจัดให้อยู่แล้วเพราะเขารับอืมใช่แล้วฮะก็คือไม่เสีย
อ่าฮะ อ๋อ เขาทำให้เราอยู่แล้วอ่าฮะ โอ้โหฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งปีนี่คือบอกมะกะยอได้เลยนะไม่ต้องส่งอะไรมาให้ทั้งสิ้น
อ่าฮะ
ฟรีหมดโอ้โหแสนจะดี
อ่าฮะ <laughs> มะยอสบายเลยปีหนึ่งใช่แล้ว
สบายเลยปีหนึ่งมาบอกลืมไปเลยลูกอยู่ไหนไม่รู้ ก็มีมีติดต่อกันบ้าง
แล้วก็แล้วก็ มีติดต่อกันบ้าง
<laughs>
แล้วก็มีเงินรายเดือนให้ด้วย
เอาเหรอ
ใช่แล้วฮะเป็น
มะกะยองั้นตัดขาดเลยนะเราไม่เจอกันแล้วนะ
<laughs> อย่าถึงขั้นนั้นเลยเดี๋ยวกลับมามะยอมไม่รับเลี้ยง
เออฮะเออ จำไม่ได้ใช่ไหมอ๋อมีเงินให้ด้วย
จำไม่ได้ มีเงินให้ด้วยฮะ
โอ้โหดีจังเลยอืมรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยวิธีการสมัครสอบ
รายเดือน วิธีการสมัครก็คือขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นตอนขั้นข้อเขียนข้อการนี่แหละแล้วก็เขาทดสอบภาษาอังกฤษของเรา
ครับครับ อือฮึ ครับ
ทำข้อสอบภาษาอังกฤษแล้วก็ถ้าผ่านข้อนี้ช่วงนี้ไปปุ๊บมันก็เป็นภาษาอังกฤษมปลายครับ
อืม น้องทั่วไปเลย
ทั่วไปทั่วไปแล้วก็มีการติวถ้า
อืม
ถ้าพร้อมก็ผ่านช่วงนี้มาปุ๊บก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เป็นขั้นตอนการสัมภาษณ์
อืมสอบสัมภาษณ์ภาษาอะไร
สอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่ครับก็พยายามจะดูว่าเราพยายามสื่อสารได้ไหม
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องสื่อสารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
อืม
ท่าทางสีหน้าอะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจได้ไหมว่าเราต้องการอะไร
อืม อืม อืมอืม
ประมาณเนี้ยฮะ
คือเขาเรียกว่าบางครั้งหัวใจของการสอบอะไรบางอย่างเนี่ยความถูกต้องก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดของของเขาใช่ไหมที่เขาที่เขาต้องการ
ไม่ใช่ทั้งหมด ใช่ ใช่ครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือนอกจากภาษาเขาดูเรื่อง mindset ของเราด้วย
อืมความคิดเป็นยังไงระบบระบบระบบการคิดของเรา
ว่า ใช่ ว่าเราจะเป็นคนเปิดรับ
อืม
วัฒนธรรมเขาไหม
อืมอืม
เราเป็นคนแอนตี้วัฒนธรรมตัวเองหรือเปล่าเกิดไปปุ๊บแบบว่ามาโจมตีประเทศไทยประเทศไทยไม่ดีเลยนะอะไรอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่า
อืม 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 อืมอืม โหกลายเป็นปัญหาอีก
ปัญหาประเทศไทยอีก
เดี๋ยวเป็นมวยโลก
ใช่แล้ว
<laughs> อ๋อเหรอคืออ๋อ
ใช่แล้ว
อันหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่เราจะไปอยู่ร่วมกันกับหลายๆคนในต่างแดนต่างพื้นที่ก็คือการเปิดรับการเปิดใจ ใช่ไหมฮะถ้าเราถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเราไปอยู่กับเขา
ครับ
โครงการเขาก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาต้องการการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราไปเรียนรู้เขาเขามาเรียนรู้เราแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดีมากขึ้น
ถูกต้อง ใช่แล้ว
อืมสอบ mindset เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็จะมีการเข้าค่าย
อ๋อมีค่ายก่อน
เข้าค่ายเข้าค่ายด้วยนี่
อ่า อ่าฮะ
ขั้นตอนถ้าเป็น เอ เอฟ เอส ปกติก็จะจบแค่ตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ ก็สามารถเดินทางได้เลย
ก็จะมีเข้าค่ายใหญ่ของเขาที่เป็นเหมือนกับเป็นค่ายเตรียมก่อนเดินทางและไม่ได้คัดเลือกแต่ของ
อ่าฮะ
วาย อี เอส เองเนี่ยจะมีจะมีค่ายคัดเลือกอีกซึ่งจะดูการเข้าร่วมสังคมการทำงานร่วมกับผู้อื่น
อืม อืม
อ่าเขาจะมี เอ่อมี mission มีภารกิจให้ทำเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยครับความเป็นผู้นำการตัดสินใจ
เขาก็จะมีคนมามาดูเราตลอดเวลาอ่ะประเมินเราด้วยใช่ไหม
ประเมินเราใช่แล้ว ครับ
ก็คือผ่านค่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือทั่วประเทศไหม
อ่าทั่วประเทศใช่ก็จะ
ทั่วประเทศก็คือมารวมกันภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้มารวมกัน
รวมกันที่นี่เลย
แล้วก็จะมาดูว่าพฤติกรรมของใครที่มีความสภาวะความเป็นผู้นำใคร anti-social
อ่า
ใครเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้ใครมีปัญหาใครชอบแกล้งเพื่อนอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมเขาก็จะคัดเลือกจากตรงนั้น
อ่าใช่แล้ว เขาเรียกตรงนั้น
กี่คนครับ
อ่าแล้วแต่ปีครับว่าเขามีการจัดสรรมาเท่าไหร่ของผมเนี่ยปีนั้นได้ไปสิบห้าคน
อือฮึ อืม โอ้เยอะอยู่นะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าแล้วเวลาไปสิบห้าคนเนี่ยคือไปที่ประเทศไหนมั่งแล้วก็ลงที่ไหนยังไง
อ่าบอกก่อนว่า วาย เอส อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความระหว่างอเมริกากับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นก็จะได้ไปเฉพาะอเมริกา
อืม อเมริกาอย่างเดียว
ใช่แล้วครับ
อืม
อเมริกาแต่ว่าไม่ได้ไปที่เดียวกันเลยเขาจับเราแยกไป
แยกกันไปหมด อ๋อคนละอยู่คนละรัฐเลย
หา ไม่ให้ไปเจอคนไทยด้วยซ้ำเอางี้ดีกว่า
โอ้ โอ้
เพราะว่าไปถ้าอยู่คนไทยก็
แล้วคุยกับคนไทยเหมือนเดิม
อยู่คนไทยใช่ไหม
ให้ไปเรียนรู้วิถีของเขา
ใช่ครับผม
ตอนนั้นที่สวัสดีไปอยู่อยู่รัฐอะไร
อยู่รัฐเวอร์จิเนียครับ
อยู่อยู่ทางตรงไหนฮะ
เวอร์จิเนียอาจจะไม่รู้จักกันมันไม่ค่อยชื่อดังเท่าไหร่ถ้าบอกว่าวอชิงตันดีซีก็รู้จักกันใช่ไหม
อืม อือฮึ อ่าก็จะรู้จัก นะฮะ
เวอร์จิเนียคืออยู่ติดกันกับวอชิงตันดีซีเลย ถ้าขับรถไป
อยู่ติดกัน
ติดกันเลยฮะ
อ่าฮะแต่ไม่ไม่ค่อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครรู้
ไม่มีใครรู้จัก
อ่า
ใช่แล้วแต่ว่า
ก็คือไปอยู่ที่นั่น
รัฐหนึ่งนี่คือใหญ่มากนะ
อืม
รัฐหนึ่งประเทศสหรัฐอเมริกานี่ประมาณห้าสิบรัฐ
วิธีการปกครองเขาคือมีประธานาธิบดี
ใช่ครับ
และรัฐก็คือขึ้นตรงกับประธานาธิบดีในการดูแล
อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะแล้วแล้วแล้วในรัฐเองเนี่ยก็คือมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น
ครับผม
leader เป็นอามีรเป็นผู้นำ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าตำแหน่งคืออะไร
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวตอบผิดไป
เป็นเป็น เป็น vice president <laughs> ไม่ใช่ใช่ก็คือมีประธานาธิบดีแล้วก็มีตำแหน่งในการดูแลรัฐของเขาเอง
ในท้องถิ่นอ่าในท้องถิ่น
อ่าเขาเรียกท้องถิ่น
ครับผม
ก็คือดูแลของเขาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเวลาเราไปเนี่ย
ครับผมครับผม
อืมวันแรกที่ไปถึงเป็นยังไงบ้าง
เอ่อวันแรกที่ไปถึงนี่ก็คือ บอกก่อนว่าภาษาภาษาอังกฤษตอนที่ก่อนไปเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอเค
อืมโอเคคือเป็นยังไง
โอเคคือ
อ่าฮะทุกอย่างมาโอ้ I can speak English it very well
ทุกอย่าง โอเค <laughs> อย่างนั้นเลยไปคือโอเคโอเค
<laughs> เออคืออ่าฮะ ที่โอเคหมดเลย
โอเคหมดเลย
ผมนึกถึงผมตอนมปลายเลยนะ
<laughs> ครับผมเป็นไงฮะ
ตอนอยู่ม มปลายอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมอย่าไปบอกใครนะรู้แค่เรานะอายมากเลยตอนเรียนอยู่อสอเนี่ยเขามีอาจารย์ต่างชาติเข้ามาเป็นอาจารย์อินเดีย จำชื่อได้เลยอาจารย์มูฮัมหมัดฟาฮิมมาจากอินเดียเขาก็คุยกับเราเข้าสอนโอ้
ครับ
how are you today มาบอกคุยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยเขาคุยกับเรามั่งแล้วตอบโอเค
โอเค
ทุกอย่างโอเคหมดเลยเขาถามเรากินข้าวหรือยังโอ้โอเคโอเคโอเคเขาเจอเรานอกห้องเรียนเขาเดินมาหาเราแล้วก็เขาเขาเรียกเราเขาเรียกเรา Mister OK Mister OK ใครใคร Mister OK you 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 Mister OK ก็งงแล้วทำไมเขาถึงเรียกเรา Mister OK อ๋อมารู้ที่หลังเราคุยกับเขาทุกอย่างโอเคหมดเลยการบ้านส่งหรือยังโอเคกินอะไรหรือยังโอเคเป็นบ้าไหมโอเค
โอเคหมดเลยนะ
หลังจากนั้นก็เลยมา
<laughs> ทุกอย่างโอเคหมด
มาใช่มาคิดถึงตัวเองว่าเอ๊ะไม่ได้แล้วเราอยากคุยกับเขารู้เรื่องเราจะต้องไม่โอเคเขาอย่างเดียวเราต้องมีคำอื่นเจอเขาก็วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาเขาจนกระทั่งเขาเดินหนีเรา
ครับ ได้คำ อ๋อ
<laughs> เขาเจอแล้วเขางงเลยเออก็เป็นเป็นที่มาในการในการ เออเขาเรียกว่า improve พัฒนาตัวเองมากขึ้น
อืมใช่ครับ
หลังจากที่สวัสดีโอเคเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
โอเคเสร็จแล้วก็มี yes no thank you
โอ้โหจริงนะ
<laughs> ได้คำมาเพิ่ม
อ่าเอาได้ได้คำเพิ่มมา
ได้คำมาเพิ่ม
อ่า
บอกก่อนว่าเอางี้ดีกว่าก่อนก่อนไปที่อเมริกาเนี่ยก็เรียนตามปกติตามประเทศไทยเนี่ยฮะ
อือฮึ อืมอืมเอาเอาเป็นว่าเข้าใจเข้าเข้าใจ
คืออ่านได้
โดยพ้องกันว่าเรียนภาษาอังกฤษในไทยและเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าเข้าใจไม่ไม่ต้องพูดละไม่ไม่ต้องลงรายละเอียดเอาเป็นว่าเข้าใจก็พออ่า
ในไทยในไทยใช่ครับใช่ครับ ครับครับ หมายหมายถึงว่าเราเราทำข้อสอบได้เราทำข้อสอบได้
อ่าฮะ อ่าใช่แต่หลังจากนั้น
เรื่องการใช้ชีวิตในชีวิตจริงก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
การใช้การฟังการพูดการอ่านการเขียนที่ไม่ใช่ข้อสอบ
ไม่ใช่ข้อสอบ
จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่แล้วฮะต่างกันมาก
ไปอยู่ที่นั่นไปใช้ชีวิตจริงและเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อืมแล้วเขาพูดอะไรมาฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะ
เหมือนอยู่ดาวอังคาร
เหมือนเราไม่เคยเรียนภาษานี้มาก่อน
เออทั้งที่ตอนเด็กๆก็ เอ บี ซี แล้วอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะเราไม่เคยฟัง
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงต่ออืมอืม
ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนานเลยฮะ ทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละก็ปรับตัวกว่าจะสื่อสารโต้ตอบเขาได้เนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เป็นเดือน
อืมเป็นเดือนเลยกว่าจะกว่ากว่าจะเข้าที่เข้าทางพอจะจับทิศได้
เป็นเดือนเป็นเดือนหลายเดือนด้วย ใช่กว่าจะเริ่มโต้ตอบได้ตอนแรกเขาก็บอกว่าโอ้เป็นมาจากประเทศไทยนี่ค่อนข้างขี้อายนะพูดน้อย
อือฮึ อืม อืมอืม
เรายังในใจว่าอยากพูดจะตายอยู่แล้ว
<laughs> พูดไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> พูดไม่ได้รอก่อนรอก่อน
เออ อ๋อแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็พยายาม
อือฮึเขาอ่าฮะอ่าฮะ
เรียบเรียงคำเตรียมตัวก่อนไปพูดนะฮะ
อืม อ๋อ
ทั้งที่เป็นการพูดทั่วไปแบบ
คุยธรรมดาอะฮะ
คุยธรรมดาเหมือนกับเราเตรียมตัวเหมือนไป
อา
present เลยอะเราว่าอืม
อ๋ออ่าฮะ
เรียงประโยคก่อนเลยว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อ่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พอมาปุ๊บโอเคตอบเลย
อ่า อ๋อก็คือฝึกจากการ
ฝึกฝึก
จากการเขาเรียกว่าอาจจะเป็นประโยคสำเร็จรูปไปก่อน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ไปคุยกับเขาไปโต้ตอบ เรียกว่าอ่าจับทางอยู่นานไหมกว่าเราจะเข้าที่เข้าทางได้พอสมควร
ก็อ่าประมาณสี่เดือนครับประมาณสี่เดือนถึงจะ
สี่เดือน นี่เกือบเกือบจะครึ่งปีแล้วนะเออเกือบจะครึ่งปี
เกือบจะครึ่งปีเอาจริงๆเกือบครึ่งปีที่ว่าเริ่มฟังเข้าใจแล้วก็โต้ตอบได้
อ่าฮะ อืม อืมแล้วตอนนั้นเข้าไปเรียนเลยไหมต้องเข้าเรียนด้วยไหม
ครับ อ่าไปอยู่นั่นก็คือไปเรียนเหมือนกับนักเรียนปกติเลยเข้าเรียนมาเอ่อโรงเรียนอะไรนะ
ไปเรียนก่อน โอ้โห
high school ของ เขาอ่ะ
high school เขาปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างอะเจอเพื่อนแล้วเราเป็นเอเชียแล้วใช่ไหมแล้วเขาเป็นอเมริกาแล้วภาษาเราก็ไม่ได้ ปรับตัวอยู่กับเขายังไงอะ
อืม โชคดีที่ว่ามันประเทศอเมริกามันมีความหลากหลายเยอะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
เราไม่ใช่เป็นคนแปลกๆคนเดียวในนั้น
อืมมีคนผิวสีมีคนีชาติอื่นเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
คนผิวส ชาติอื่นใช่บางคนก็ภาษาอังกฤษดีบางคนก็เป็นคนอพยพไปอยู่อเมริกาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืมอืม
ความเปิดกว้างของเขาก็ค่อนข้างมาก
อืม
เห็นนักเรียนเห็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอย่างอย่างเราเนี่ยผมเขาก็เข้ามาหาทักทาย
อืมอืมอืมพร้อมช่วยเหลือ
เราพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยเขาก็พยายามช่วยเหลือ
อืม อื
ใช่ก็เลยอยู่อย่าง
ม
ไม่ได้ลำบากใจแล้วก็ ค่อนข้างมีความสุขในการอยู่กับเพื่อนที่ค่อนข้างเปิดรับ
อืม อืมคือได้ที่ไหนก็ตามที่ไม่ใช่บ้านเนี่ยจะมีความสุขมาก
<laughs> ที่บ้านก็มีความสุขครับ
<laughs> อยู่ที่บ้านมีความสุขมากกว่า
มีความสุขมากกว่า
อ่านะเลี้ยงแมวไปอะไรไป
ใช่ใช่ใช่
นะ <laughs> ที่ได้ไปอยู่ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมอยู่ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วถ้าเรากลับมาเนี่ยเราจะได้เขาเรียกนะเป็นเกรดสิบสิบเอ็ดไหม
อ่าของผมอ่าสิบเอ็ด
คนับนับเป็นเกรดไหม
เป็นเกรดสิบเอ็ดก็คือเทียบกันคือมห้า
มห้ากลับมามาเทียบเท่าที่บ้านเราได้ไหม
ครับ ตอนไปผมเป็นไปช่วงมหกไปเรียนมห้าที่นู่น
มหก อ๋อเหรอกลับมาก็ต้องเรียนใหม่
กลับ ใช่กลับมาโอนโอนเขาเรียกว่าอะไรโอนหน่วยกิตไม่ได้
อ๋อวิ
ก็ต้องกลับมาซ้ำชั้น
เพราะว่าวิชาของเขาหลักสูตรของเราเนี่ยมีค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
แตกต่างครับแตกต่าง
แตกต่างกัน
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็เลย ต้องมาเรียนซ้ำอีกหนึ่งปี
เรียนสักอีกหนึ่งปีใช่ไหม
ครับ
ก็เอาให้มั่น
เอาให้มั่นเอาให้มั่น
อ่าเรียนให้มั่นชั้นละสองปี
ใช่
อ่านะเล่าให้ฟังหน่อยว่ากิจวัตรประจำวันของเราในหนึ่งวันเนี่ยที่อเมริกาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปในอเมริกาและเป็นมุสลิมด้วย
อืมครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
หนึ่งวันนี่โอ้ยเอาวันเรียนปกติแล้วกัน
อ่าฮะเอามาปกติ
เวลาเรียนของที่นั่นคือสายมากฮะประมาณ
เก้าโมง
อ่าประมาณนั้นได้เก้าโมงใช่เก้าโมงสิบห้าด้วยซ้ำแต่คือเราก็มีรถเขามีรถรถบัสมารับส่งด้วยนะ
เก้าโมงเช้า อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ เอาสีเหลืองๆใช่ไหม
ใช่สีเหลืองตามที่เราเห็นในหนังเลยใช่เลยฮะอย่างนั้นเลย
บัสบัสคูนะ อย่างนั้นเลยใช่ไหมอ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
แล้วแต่แล้วก็เราก็ต้องไปที่ที่ bus stop
อือฮึ
ไปรอรถเนี่ยตรงเวลาสมมติ
อืม อืม
มันจะไม่เป็นแบบแปดโมงสิบห้าแปดโมงครึ่ง
อือฮึ
เขาจะเขียนว่าแปดโมงสิบสามแปดโมงสิบเจ็ด
อ้าวทำไมเป็นเลขอย่างนี้อ่ะเออ
เลขอย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็มาตรงเวลาเป๊ะด้วย
อ่าฮะ
ถ้ามาไม่ทันเขาก็ไม่รอ
โอ้อันนี้น่าสนใจเป็นอืมคือถ้าจะพูดถึงถึงถึงบ้านเราเอ่อการยืดหยุ่นใช่ไหมอ่ามันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียแต่ของเขาเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสียคือข้อดีสำหรับคนส่วนใหญ่แต่ข้อเสียสำหรับเราสำหรับเราเองใช่ไหม
ใช่ อ่า ครับ อืมอืมอืมใช่
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงต่อ
อ่านั่นแหละครับก็คือนั่งรถบัส
มาเป๊ะปุ๊บนะฮะ
มาเป๊ะมาเป๊ะมาก
อืม งงมากทำไมต้องเป็นสิบสามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยทำไมบ้านเราก็จะเป็นสิบห้ายี่สิบใช่ไหมสิบยี่สิบอาจจะเป็นครึ่งอะไรอย่างงี้อ่าฮะ
อ่าแต่คือเขาคำนวณมาแล้วมีผ่านการวิ่งมาแล้วว่าโอเคตรงนี้ไปตรงนี้สามนาทีนะไม่ใช่ห้านาที
เอาเลขของเขาเรียกความ อืม อ่าใช้เวลาแบบนี้
ใช่
อ๋อเขาเขาเขาจะบอกเราว่าป้ายเนี้ยเขามาจอดตรงเนี้ยเวลาประมาณอ่าเก้าโมงสิบอ่าไม่แปดโมงแปดโมงเจ็ดนาทีอ่ะสมมติอ่าแปดโมงเจ็ดนาทีเขาก็คำนวณมาเรียบร้อยเขาจะบอกเราและให้เรามาให้ตรงเวลา
อ่า อ่าอ่าครับ อืม ครับ
นะฮะไปเรียนแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ไปเรียนก็คือก็ที่นั่นก็จะเป็นคาบวันหนึ่งผมเรียนแค่สี่คาบเอง
คาบละกี่ชั่วโมง
คาบละจำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่วันละสี่คาบเนี่ยแหละ
<laughs> นะเอาไปเลยสี่คาบนะฮะเอาเป็นว่าเลิกเลิกเรียนกี่โมง
อ่าวันละสี่คาบวันละสี่คาบ เลิกเรียนก็เร็วด้วยนะ
อือฮึ
อ่าประมาณบ่ายสามสี่สิบห้าถาจำไม่ผิดนะครับ
บ่าย้สามสี่สิบห้าอ๋อก็ใกล้ๆกับอ่าโรงเรียนบ้านเราเอ่อในต่างในในต่างจังหวัดบางโรงเรียนก็เลยประมาณเนี้ยเนาะบ่ายสามบ่ายสามสิบห้าบ่ายสามครึ่งนิด
อ่า ครับ แต่ถ้าเทียบเวลาเรียนทั้งหมดก็คือน้อยกว่าน้อยกว่าไทยมาก
ๆน้อยกว่าน้อยกว่าเยอะเพราะเข้าแถวตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้า
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> เออ
นั่นแหละฮะ
เลิกเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือเรียนสี่คาบเรียนวิชาอะไรก็ได้ whatever แล้วแต่อยู่จะเรียน
ครับครับ
อ่าฮะแล้วกินข้าวล่ะตอนเที่ยงกินข้าวที่ไหนอ่ะ
ตอนเที่ยงก็มีก็มีเหมือนกับโรงอาหารของเขาเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็เราก็ไปกินในนั้นแต่ว่าเขาก็จะแบ่งเป็นช่วงว่าเอ่อช่วงพัก
อืม
A พัก B พัก C
ว่ามันคืออะไรอ่ะเอ
อ่า
บีซี คืออะไรอ่ะเออ
ระบบของเขามันไม่เหมือนที่ไทยฮะ
ไม่เคยใช่ไม่เคยรู้เลยเนี่ยความรู้ใหม่มากเออฮะ
ก็คือ โรงอาหารมันเล็ก
อืม
ปล่อยพร้อมกันมันก็จะไม่พอเขาก็จะบอกว่าอ่าสมมตินาย
อ๋อ
A
อ่ะฮะ
คุณได้เข้าช่วงพัก A นะนาย B ได้เข้าพักพัก
อืม
B อย่างเงี้ยฮะ
อืมอ๋ออ่าฮะ
ก็จะถัวเฉลี่ยกันไป
ครับอ๋อไม่ไม่ได้แบ่งว่าอนุบาลเข้าไปก่อนประถมเข้าที่สองมัธยมเข้าที่สาม
ไม่ได้แบ่งเป็นชั้นด้วย ไม่ได้แบ่งเป็นชั้นด้วย
อืมคือในชั้นหนึ่งเนี่ยสมมติเรียนกันห้าสิบคนใช่ไหมอ่าเรียนอยู่มสี่ห้าสิบคนมห้าห้าสิบคนไอ้มสี่ได้
ใช่
A สิบคนมห้าได้ A สิบคนก็มารวมสิบคนนี้เข้าไปก่อน
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อโอ้น่ารักจังเลยอ่าฮะอ่าฮะแล้วเป็นยังไงไปพัก
ใช่แล้ว
A พัก B พัก C เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเรียนในช่วงบ่าย
แล้วก็เรียนช่วงบ่ายครับ
บ่ายนี่ก็เรียนสองคาบ
สองคาบแต่ว่า
สองคาบ
แต่อย่างหนึ่งคือระบบที่ผมไปเรียนเนี่ยมันจะเป็น
อือฮึ
A day B day อ่าระบบใหม่อีกแล้วสิเนี่ย
มันคืออะไร งงงงเหมือนกันเนี่ยโอ้โห
งงอีกแล้วสิเนี่ย
นะงงสามตลบแล้วเนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ อ่ามันก็มีว่า A day ก็คือสมมติเราเรียนวันเนี้ยสี่คาบเนี่ยจะเป็นเซตหนึ่งสมมติเรียนคณิตอังกฤษวิทย์
อืม อืม อืม
ภาษาสเปนอ่ะสมมตินะ
อ่าอ่าฮะ
อ่ะสี่อย่างเนี้ยอีกพรุ่งนี้เป็นวัน B day
อืมคืออะไร
จะเรียนอีกเซตหนึ่งอีกสี่วิชาที่ไม่เหมือนกับ A day
อ๋อคนละวิชากันเลย
พละอะไรก็ว่าไปสี่วิชาแล้ววันต่อไปกลับมาเรียน
อืม
A day ใหม่
อ๋อสลับเลยสลับมาสลับมาสลับมาสลับกัน
ซึ่งเป็นวิชาเดียวกัน สลับกันเพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งเทอมมีแค่แปดวิชาแต่ว่ามันก็จะเข้มข้นมากอยู่ในนั้น
อืม อื
และสลับเรียนไปเรื่อยๆอย่างนี้
ม อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมเข้าใจเหมือนผมไหม
ผมพูดงงใช่ไหม
<laughs> ไม่คือเข้าเข้าใจคือ พยายามแยกแยะการเรียนของเรากับการเรียนของเขาอยู่
อ่าครับ
ของไทยเนี่ยคือเรียนทุกวิชาเลย
ทุกวิชา
เทอมนึงเนี่ยเรียนไม่รู้กี่วิชาเรียนเยอะมาก
เขาจะให้มาเป็นหนึ่งสัปดาห์ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าหนึ่งสัปดาห์เรียนอะไรบ้างอ่าเรียนวิทย์เรียนคณิตถ้าสมัยผมก็เรียนกพอทันไหมเออ
กพอการงานผู้นำอาชีพ
อ่าอ่าแล้วสรน
โอเค
ไอสารสนเทศอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เกิดคอรยุทธ์หรือเปล่าเนี่ย
อายุเดียวกันเดียวกันเรียนสังคมเรียนคณิตศาสตร์เรียนวิทยาศาสตร์คือเรียนทุกวิชาเลยในหนึ่งเทอม
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ของเขาเนี่ยคือในหนึ่งเทอมเด็กเรียนแต่วิชาแต่ว่าเรียนวนไปวนมาวนไปวนมาสลับกันสลับไปสลับกัน
ใช่ ใช่
ความเพราะฉะนั้นเรียกว่าสมองมันจะจำสิ่งที่มันทำประจำประจำประจำเนี่ยแสดงเขาเนี่ยจะจะแน่นมากในสิ่งที่เขาเรียนในเทอมนั้นใช่ไหมแต่บ้านเราเนี่ยคือเรียนแบบจิปาถะ
อืม มีความต่อเนื่องมากกว่า ครับ จิปาถะ
เช้านี้เรียนวันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ก็เรียนในหลายๆวิชาในหนึ่งวัน
ครับครับ
แสดงว่าเด็กเราเนี่ยเก่งกว่านะเนี่ยความรู้รอบรอบรอบมากกว่ารอบรู้มากกว่า
แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละ
<laughs> อ่านะข้อดีข้อเสียของของแต่ละคือทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียทั้งหมด
ข้อดีข้อเสียต่างกัน ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวเลยขนาดดื่มน้ำเยอะๆก็ไม่ดี
ใช่ อืมต้องเข้าห้องน้ำ
ใช่ไหมดื่ม อ่าใช่
ใช่ไหม
<laughs> คือดื่มน้ำในปริมาณที่ที่พอดีเนี่ยมันดีมากถ้าดื่มเยอะจนเกินไปใช่ไหมมันอาจจะส่งส่งผลเสีย
ส่งมาเสียอืม
นี่เรามาเรื่องน้ำได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<laughs> อ่านะ
ทะเลต้องไปน้ำใช่ไหม
เออถ้ามาทะเลใช่ไหมคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหลักสูตรของเขาก็มีข้อดีและข้อเสียหลักสูตรของเราต้องยอมรับว่ามีข้อดีและมีข้อเสีย
<laughs> ครับ และมีข้อเสียครับ
อ่าอ่าทีนี้วิธีการเรียนของเขาก็คือ A day B day
ครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเลิกเรียนทำอะไร
เลิกเรียนอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจคือเขาจะมีชมรม
อืม
ให้เราเข้า
อือหือ
ซึ่งอาจจะเป็นระหว่างเรียนก็ตามหรือว่าหลังเลิกเรียนก็ตามอย่างผมเนี่ยก็เข้าเรียนเออเข้าชมรมฟุตบอลของโรงเรียน
อืมอือหือ
เป็นนักกีฬาของโรงเรียนตอนนั้น
เหรอ
ใช่ครับ
สภาพอย่างนี้เนี่ยนะ
สภาพอย่างนี้แหละฮะไม่น่าจะวิ่งไหวอย่างนี้แหละฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นเอาไปเตะนี่คนอเมริกาตัวใหญ่ๆวิ่งตามเขาทันหรือเปล่า
ไป เออก็วิ่งให้น้ำเขาเสิร์ฟน้ำเขา
อืม <laughs> เล่นวิ่งวิ่งเตะบอลสิ
เอาเตะบอลเตะบอลใช่เตะบอล
อ๋อ เอาเตะบอลครับวิ่งวิ่งทันนะ
วิ่งทันฮะวิ่งทัน
อเมริกันเขาเรียกอเมริกันฟุตบอล
อเมริกันฟุตบอล
ไอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันมันรักบี้
ผมไม่เล่นฟุตบอล เขาเรียกฟุตบอลนั่นแหละ
อ่ะฟุตบอลเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าฟุตบอลคืออเมริกันฟุตบอลคือลูกเหมือนรักบี้ที่ว่า
อ่า อ่าไอ
เหน็บไว้กับแขนเนี่ย
ไอลูกลีลีอันนี้เขาเรียกอเมริกันฟุตบอล
ลีลีนั่นแหละ ใช่ถ้าเรียก
แล้วเรียกที่ฟุตบอลบ้านเราเรียกเขาเรียกว่าอะไร
soccer
เอา soccer
ใช่ soccer เป็นภาษาอังกฤษสไตล์อเมริกัน
อืม อเมริกัน
ครับ
อ๋อแสดงว่าสวัสดีก็ได้สำเนียงอเมริกันมา
เอ่อมั่วๆไปแล้ว
<laughs> รวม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 ไป
รวมไปมั่วเลย
เออนะสนุกดี
สนุกดีใช่ฟังเองแล้วกัน
<laughs> เข้า <laughs> เข้าชมรมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกสนุก
อืมไม่เบื่อใช่ไหม
ไม่เบื่อเลยแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาก็ได้คือแค่ว่าคุณสนใจเขาก็พร้อมจะรับคุณมา
อืม อืม อืม
train
อ๋อ
บางคนก็ผอมแห้งวิ่งไม่ไหวเงี้ยเขาก็โอเคเข้าทีมมาสิเขาเห็นว่าการออกกำลังคือก็เป็นผลดีแล้ว
อืม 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 อืม
การเข้าชมรมถ้าคุณสนใจด้วยด้วยจากการเขาเรียกว่าอะไรต้องการของตัวเองเนี่ย
อืมอืม อืม
มันก็เป็นเราไม่ควรห้ามอ่ะ
อืมก็คือทำในสิ่งที่เราชอบนั่นแหละ
อืม ใช่ครับ
เราจะทำได้นานมากขึ้นใช่ไหมเข้าเข้าชมรมแล้วทำยังไงต่อเลิกเอ่อเลิกเรียนใช่ไหมเลิกเรียนแล้วเข้าชมรม
ใช่ครับ เลิกเรียนแล้วก็ฝึกบอลซ้อมบอล
ระหว่างเรียนก็มี เลิกเรียนก็ออซ้อมบอลใช่ไหม
ใช่
แล้วหลังจากนั้นล่ะทำอะไร
หลังจากนั้นอ่าหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ผมมีโอกาสไปพบสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือการเป็นจิตอาสาการทำจิตอาสา
อืม อืม
หลังจากเลิกเรียนผมไป ข้างๆเรียนมันจะมีศูนย์อันนึงที่เป็นรับเหมาก่อสร้าง
อืม
ซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างประเทศเหมือนประเทศไทยธรรมดาครับคือเขาจะรับซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างจากคนทั่วไปนี่แหละ
เป็นยังไง อืม อ่าฮะ
ในราคาค่อนข้างถูกเอางี้ดีกว่าแต่จุดประสงค์เขาไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์
อืมอืม ครับ
เขาซื้อมาปุ๊บ
อืม
แล้วจะเอาของเหล่านี้ เอ่อเอาไม่ใช่สิเขาเขารับบริจาคมา
อ่าฮะ
แล้วเราแล้วเขาจะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ขายออกไปในราคาที่ถูกกว่า
เขารับซื้อถูกแล้วแต่ว่าเขาจะเอาของเหล่านี้ไปสร้างบ้าน
อ่า อืม
ให้กับคนไม่มีบ้านคนไร้บ้านนะฮะ
อ๋อ เหรอ homeless
ก็ homeless ใช่ก็คือ
อือหือถ้าออมเล็ตนี่ไข่เจียว
ออมเล็ตในไข่เจียว
อมอะไรเป็นไข่เจียว
อ่ะ คนไม่มีบ้านอยู่
ตามไม่ทันนะครับตามไม่ทันนะฮะ
<laughs> เอออ่าฮะไปสร้างบ้านให้กับคนไม่มีบ้านอยู่
ครับครับ
อืม
ก็คือเป็นโครงการเพื่อสังคมนั่นแหละ
อือหือแล้วเราก็ไปอยู่ในตรงนั้นด้วยไหม
ไปอยู่ตรงนั้นใช่ไป
ไปทำอะไรบ้างตอนนั้น
ก็คือไปช่วยรับเวลาของเข้ามาเนี่ยมันต้องมีการจัดเรียงเข้าเชลฟ์เข้าจุดเข้ากองของมัน
อือหือ อืม อื
แล้วมีจำนวนเท่าไหร่ยังไงลูกค้ามาต้องต้อนรับยังไงอย่างเงี้ยฮะ
มอือหือ อืมลูกค้ามาเอาผมมีตะปูมาสิบห้าตัวเอามาขายสวัสดีก็รับมาแล้วก็ให้เงินในจำนวนที่อาจจะน้อยกว่าอ่าที่อื่นเขาขายทั่วไปแต่ว่าเอาเงินตรงเนี้ยไปสนับสนุนกิจกรรมอย่างอื่นต่อแล้วเราก็เอาของเนี้ยครับไปเข้าเข้าเข้าในสิ่งในสต็อกของเขาไว้
อ่าประมาณนั้น ครับ ครับครับ ใช่
แล้วก็เขาจะมี list มาว่าเอ้ยอันนี้จะสร้างบ้านให้ใครสร้างบ้านที่ไหนยังไง
มีมีอยู่แล้วแล้วเขาก็จะมีรายงาน
แล้วเราอ่าฮะ อ๋อแล้วเราเราไปช่วยเขาสร้างไหมหรือว่ามีมีมีทีมสร้าง
เราไม่ได้ มีทีมสร้างของเขาเขาจะมีองค์กรเขาจะมีแบ่งเป็นหลายหลายหน่วยงานใช่เราก็ดูส่วนนี้ที่เป็นหน้างานรับ
อืม หลายหน่วยอืมอืม อืม
รับตรงนี้ไป
อ๋อเพราะหนึ่งคือเราได้เจอผู้คนหลากหลายเราได้ฝึกภาษาของเราอยู่แล้วด้วย
ครับ
ได้ทำงาน volunteer ด้วย
ใช่ซึ่ง volunteer เนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ยถือว่า
อืม
เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเปิดเผยเปิดแล้วก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร
อยู่ที่ยอมรับ
ได้รับการสนับสนุน
อืมอือฮึอือฮึ
มากมากๆบางทีเนี่ยไม่ได้เป็นการบังคับด้วยซ้ำ
อืม อือฮึ
เด็กๆอย่างรุ่นวัยรุ่นเนี่ยอยากทำด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่ตื่นตัว
อือฮึ อ๋อเหรอ แสดงว่าการปลูกฝัง
การปลูกฝัง
ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสา
ใช่ครับใช่
อืม ก็ไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องถูกต้อง ก็ จากนั้นก็ ผมก็ทำมาจนกระทั่งอยู่นานเลยครับเก็บชั่วโมงด้วยแหละ
อือฮึ
ด้วยที่ว่ามันมีโปรแกรมอันนึงของรัฐบาลสหรัฐว่าถ้าคุณทำได้เท่านี้ชั่วโมงนะในหนึ่งปี
อืม อืม อือฮึ
จะได้รางวัล
เอาเหรอโอ้แสดงว่าเขามีความส่งเสริมในเรื่องของตรงนี้แบบแบบเต็มที่มากๆเลยทีเดียว
จากรัฐบาลกลางด้วยฮะ
เอาเหรอโอ้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะ
ใช่ ผม
อือฮึคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเวลาของเรามีแค่มีน้อยมากเลยนะในระยะเวลาหนึ่งปีจะให้มาคุยในยี่สิบห้านาทีเนี่ยสามสิบนาทีเนี่ยไม่พอจริงๆนะ
ไม่พอใช่ไหม
จะต่อสัปดาห์หน้าไหม
<laughs> อินชาอัลลอฮ์แล้วกัน
<laughs> อินชาอัลลอฮ์อ่ะนะเดี๋ยวให้สวัสดีมามาเล่าต่อแล้วกันว่าในหนึ่งปีของเขาเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็จะให้มารีวิวน้องๆที่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้
ครับ ครับ
นะก็จะแล้วก็จะมาให้เรียกว่าให้มาชั่งน้ำหนักเอาว่าสิ่งประสบการณ์ที่เราได้กับเวลาที่หนึ่งปีที่เราเสียไปเนี่ยเรามันคุ้มค่ากับการที่เราเสียมันไปไหมดีไหมในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนคุณผู้ชมฮะเวลาหมดแล้วนะครับผมจะก่อนจะพบกันใหม่ใน
อืม
Set Sail Talk ครับผมมาเสมาชัยและสวัสดีเจริญช่างลาไปก่อนนะเดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์หน้ามาเจอกันใน Set Sail Talk ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ Set Sail Talk คุยออกทะเล ก
ค็รับ
คือเราไปทำไปทำงานจิตอาสามาจนเกินเวลาที่เขาวางเอาไว้
ครับ ครับ
จนถึงเขาต้องให้ของสมนาคุณ
สมนาคุณใช่
<laughs> เขาให้เขาให้อะไรมาให้รางวัลอะไรมา
ก็ หนึ่งปีที่ไปก็คือผมทำได้หนึ่งร้อยชั่วโมงมากกว่าหนึ่งร้อยชั่วโมง
โอ้อะฮะ
<coughs> ทางรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยเขามีการกระตุ้นอยู่แล้วการสนับสนุนของเขาอยู่แล้วเขามีเซตว่าถ้าได้เกินหนึ่งร้อยชั่วโมงจะได้รางวัลผม
อือฮึ ทีนี้พูดถึงบ้านแล้วในบ้านเนี่ยอืมได้ยินมาว่าเขาเรียกเขาว่า host family
Host Family เขาเปิดรับเปิดบ้านของเขาต้อนรับคนที่มาจากโครงการแลกเปลี่ยน
อือฮึ อ๋อ
เป็นเวลาหนึ่งปีโดยที่เขาไม่ได้เงินสักบาทเดียว
เหรอค่าบ้านก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
ค่าอาหาร
ไม่ต้องจ่าย
เหรออยู่กับเขาเลย
เขาเสียให้เราด้วยซ้ำ
ลองลองถามลองถาม host ที่ยังรับอีกไหม
รับอีกไหม
อยากจะไปเหลือเกิน <laughs> นี่เราเป็นมุสลิมไปอยู่กับเขาอะวิธีการที่เราจะละหมาดแล้วเขามาถามเราไหมว่าเราต้องทำอะไรยังไง
<laughs> ตอนผมไปนี่คือช่วงรอมฎอนพอดีและเป็นช่วงหน้าหนาวเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นช่วงหน้าร้อนเข้าซุโบฮ์ตอนตีสี่
เออ
มักริบตอนสองทุ่มเท่าไหร่ล่ะสิบหกชั่วโมง host ก็น่ารักมากครับ
ยังไงฮะ
ผมบอกเขาว่าผมทำอย่างนี้นะ
อืม
คือแจ้งให้เขารู้ว่าเราจะทำอะไรบ้างเราต้องตื่นมากินข้าวนะอะไรอย่างนี้แต่ก็
อืม
บอกเขาว่าไม่ต้องนะเดี๋ยวเราเต็มตัวเองได้แต่ปรากฏว่าตีสี่ปุ๊บเขาตื่นขึ้นมา
เราจัดการเองอ่ะฮะ อ๋อเหรอ
เอาเตรียมอาหารให้เราแล้วก็บอกว่าดีพร้อมแล้วนะเนี่ยมากินข้าวสิ
อืม
Allah, Allah, I love you are my life.
Set Sail Talk คุยออกทะเล